กางเต็นท์กันเสร็จแล้ว เราดูกันต่อค่ะ ว่าเพื่อนๆแก๊งแสงเด็ดจะต้องทำอะไรกันต่อ
จับมือกันเป็นวงกลม
จับมือเป็นวงกลม หนึ่งวง ให้ตึงพอดีพอดี แล้วทุกคนนั่งลง นั่งลงกับพื้นเลย อ่า ทุกคนครับ ลองทำอย่างนี้ดูสิครับ เอามาปิดจมูกเราครับ อย่างนี้นะครับ เวลาครูในป่าครูจะให้ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ดมสิ สูดไปในอากาศเนี่ย สูดไปทิศนี้
ได้กลิ่นยาก
ไม่ใช่ ทุกคนจะได้กลิ่นอะไรมากกว่ากลิ่นดอกไม้นี่คือดอกไม้พระยาสัตบรรณ ต่อไปเวลาเข้าป่าครูอันนี้มันก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เราจะดมกลิ่นระยะไกลได้ ต่อมาทุกคนยกมือขึ้นมา เอาไว้ที่หลังหูเราเพื่อครูจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามือลง อันไหนดังกว่า อย่างนี้ดังกว่าใช่ไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมช้างถึงมีหูที่ใหญ่ เอ๊ะหรืออ๋อ เพราะไว้สำหรับการฟังเสียงได้ดีกว่า ถ้าเกิดเราตั้งใจฟังดีๆนะครับ มันจะได้ยินเสียงสัตว์ แล้วก็เราอาจจะมองเห็นตัวระยะไกลๆได้ดีด้วย เอ๊ะหรืออ๋อ กติกาข้อหนึ่ง rule ข้อแรกของครู เวลาไปอยู่ในป่าก็คือห้ามส่ง
ดัง
เสียงดังนะครับ ห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าทุกคนที่ไปกับครูเนี่ย ทุกทุกที่ที่ไปกับครูเขาจะคิดว่าเด็กๆเหล่านี้เป็นเด็กๆที่เรียน biology ใช่ไหมครับ เรียน zoology แล้วเป็นเด็กๆที่ไม่เหมือนเด็กนักท่องเที่ยวทั่วไป เพราะนั้นกติกาที่เราจะต้องเคารพก็คือไม่ส่งเสียงดังใน Wildlife Sanctuary ใน National Park ที่เราไป เอ๊ะหรืออ๋อ ถ้าทุกคนยอมรับได้ขอเสียงปรบมือ ใครคิดว่ายอมรับได้ขอเสียงปรบมือครับ ปรบมือครับคุณจะดูครับ คนที่ไม่ปรบมือแสดงว่ารับไม่ได้ครับ อ่าอ้าวพอพอแสดงว่าทุกคนรับรู้พวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้ปฏิบัติด้วย เอ๊ะหรืออ๋อ ไม่ฟืนมายัง มาแล้วใช่ไหมครับ แบ่งเป็นสองกลุ่มครับ ขอกลุ่มหนึ่งอยู่ที่นี่ครับ กลุ่มสองอยู่ตรงโน้น กลุ่มหนึ่งอยู่ที่นี่ครับ กลุ่มนี้ ประเดี๋ยวครูจะให้เทียนสองอันนะครับ กลุ่มนี้ก็เทียนสองอันก่อไฟหุงข้าว หุงข้าวนะครับ อ่ะครูขอ ในนี้คนหนึ่งเป็น Fire Manager
มี
อ่าคริสนะครับ ขอคนที่รับผิดชอบเรื่องของการหุงข้าวหนึ่งคนเป็น point person อ่ามิย่าขอ Fire Manager หนึ่งคน
ต่อ
เร็วเร็วใครสักคนหนึ่ง อ่ะพี่ต่อขอคนรับผิดชอบข้าวหนึ่งคน อ่าโอเคสองคนนะครับอ่ะ อันนี้คืออะไร ครูเรียกมันว่า ลิ้นไม่ต้องใช้ อันนี้เราไว้ใส่กับข้าวไว้อุ่นไว้อะไรต่างๆหม้อสนามครับ ครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะ ใส่ข้าวลงมาเลยให้เต็ม ข้าวถึงครึ่งหม้อ ครึ่งหม้อนะครับกะให้ดีนะห้ามเกินให้ครึ่งพอดี ดูข้างในด้วยกะด้วยพอครึ่งหม้อแล้วปั๊บ เอาน้ำสะอาดล้าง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  ค่อยๆเท เท อย่าเอาข้าวสารออกไปนะเอาแต่น้ำที่มันสกปรกกับขี้ฝุ่นออกไปเอ๊ะหรืออ๋อ เทต่อไปก็คือใส่น้ำ ให้เต็มนี้เมื่อใส่น้ำเต็มแล้วอันนี้ใส่ไหม
เอาไปไว้อือ
อันนี้ใส่ไหม ไม่เก็บเอาไว้ฝามันทำยังไง ก็ปิดให้ดีๆอย่าให้น้ำนี้หกนะครับน้ำหกเป็นไง เติมใหม่ถอดออกใหม่นะครับ ได้เสร็จปั๊บ ต่อไปก็คือ มันจะมีเหล็กไปอยู่บนเสาเป็นไม้นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือเผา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 อย่างเดียวเลยพอเผาสักพักเกิดอะไรขึ้นต่อ
น้ำเดือด
น้ำเดือดมันก็จะหลอดออกมาทางไหน
มันจะไหลออกมา
ไหล
มันก็จะ ไหลออกมาทางข้างๆนี้ให้สังเกตนะครับจะมี เป็น ไอน้ำออกมาตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เป็นไง เดือดร้อนร้อนแล้วกำลังเดือดพอเดือดไปสักพักหนึ่งน้ำตรงไอนี้ก็จะหยุด
ร้อน
คราบตรงนี้ก็จะเกิดแปลว่า เราต้องลดไฟลงแล้ว เราก็จะทำให้ไฟที่เรา
ก็เป็นถ่าน
แรงๆอยู่เมื่อกี้ทำไง
ถ่าน
ให้เป็นถ่านแล้วก็ยกอันนี้ลงมาเพื่ออะไร
ตั้ง
อุ่น
เอาลงมาจากเสาตรงนี้แล้วก็ไปวาง หมุนไปหมุนมาตรงนี้ ข้าวนี้ก็จะสุกฝานี้ก็ถูกดันขึ้นมา เวลาที่จะเปิดมันก็ตั้งให้ดีๆแล้วก็ค่อยๆเคาะ เป้งข้าวเต็ม ข้าวหม้อนี้สำหรับพวกเราทานได้ประมาณสิบคน หนึ่งหม้อนี้ถ้าพวกครูเนี่ยประมาณห้าคน ห้าหรือหกคนเนี้ยคนโตๆเวลาครูไปป่ากับเจ้าหน้าที่ครู ทานพวกเราสิบคนสบายหนึ่งหม้อนะครับเมื่อ เมื่อตอนทานเสร็จแล้วก็ขอให้ถ้ามันหมดก็เอาไปแช่น้ำเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะได้ล้างง่ายๆเอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
ห้ามเป็นอันขาดห้ามเผลอจับตรงนี้ เพราะอะไรใครเคยใครเคย
ร้อน ไม่เคย
ต่อเคยใช่ไหมจับนี้ปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห
ลวก
เป็นแถบเลยแล้วมันก็จะร่วงเพื่อนก็จะไม่ได้กินอีกต่างหากอยากทำยัง
อยากทำแล้ว
อยากทำแล้วอันดับแรกครับเอาเป็นว่าทีมทีมนี้กูให้ทำตรงนี้เนาะทีมนั้นไปทำที่นั่นโอเคไหมครับ อ่าแล้วต่อไปไปขอ Fire Manager ไปขอเทียนพี่หญิงคนทีมละสองอัน กับไฟแช็ก ไฟแช็กขอครูด็อกเตอร์แม็กซ์โอเค แล้วก็ไปที่จุดเลยแล้วก็ไปเอาไม้ฟืนเมื่อกี้เขาเอาไม้ฟืนไว้ที่ไหนครับไปขอแบ่งมาอย่างละครึ่งครับอ่ะแล้วก็แยกทีมเลยครับไปทำเลยไปทำเลย ปรบมือหนึ่งครั้งปุ๊บ เยี่ยมมากสองครั้งปุ๊บปุ๊บใส่ตา ทุกคนฟังครูนะครับพรุ่งนี้รถเราจะล้อหมุนแปลว่าเดินทางออกเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเอ๊ะหรืออ๋อ สิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำพรุ่งนี้หลังจากที่ เราเก็บสัมภาระส่วนตัวแล้วทุกคนต้องทำนะครับก็คือการเก็บเต็นท์เอ๊ะหรืออ๋อ ทุกคนต้องเก็บเต็นท์รวมทั้งผู้หญิงที่ไม่ได้นอนคืนนี้ก็ต้องมาเก็บเต็นท์ด้วยนะครับเมื่อเก็บเต็นท์เสร็จแล้วขอให้ค่อยๆดึงเสาออกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหักและแตกเอ๊ะหรืออ๋อ แล้วเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยอยู่ใน ถุงเต็นท์ของเราเอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ให้ make sure ว่า เต็นท์ของเราอุปกรณ์ของเราขึ้นรถแสงดาวขึ้นรถยักษ์แล้วรถแสงดาวกับรถยักษ์เราจะไม่นั่งจะมีครูเป็นผู้ขับระหว่างทางเราจะไม่นั่งสองคันนี้นะครับจะเป็น เป็น service car เป็นรถที่บริการแต่เด็กๆจะต้องนั่งรถของ คุณแม่แล้วก็รถของครู We can hold นะครับถ้าร้องได้ ร้องให้เสียงดังนะครับครูจะดูนะถ้าใครดังแล้วร้องได้แล้วก็จะอนุญาตให้ไปพักผ่อนได้เอาละมา We can hold นะครับ We can hold this world together. Take care of this world. Keep this world. ขอบคุณทุกคนและขอให้หลับฝันดีพบกันพรุ่งนี้เอ๊ะหรืออ๋อ ปรบมือหนึ่งครั้ง โอเคไปนอนได้
เพื่อนๆคงเหนื่อยน่าดู อาทิตย์หน้าการเดินทางเข้าป่าของเด็กๆก็จะเริ่มขึ้น ห้ามพลาดความสนุกกันนะคะ ติดตามชมรายการแสงเด็กตอนต่อๆไปได้ทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้าโมงเช้านะคะ หรือใครเปิดมาดูไม่ทันรายการ ก็สามารถติดตามชมย้อนหลังกันได้ที่ช่องอมรินทร์ทีวี ทุกวันพุธเวลา ห้าโมงเย็นค่ะ และ ยูทูบ ดอท คอม สแลช แสงเด็ก The Little Sunshine Club พูดคุยติชมรายการและเพื่อนๆแก๊งแสงเด็กกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แสงเด็ก The Little Sunshine Club ค่ะ
Amarin Tiwi.